ครับสวัสดีครับสวัสดี FC และอาจารย์ทุกท่านที่ชื่นชอบในการต่อนกเขาใหญ่นะครับผมอยู่ผมสายดำนกเขาใหญ่กับเจ้าฮาร์ดเช่นเคยครับผม
สวัสดีครับวันนี้พาอาจารย์ดำมาแก้มือครับเมื่อคืนนอนไม่หลับ
เช้าวันที่2ครับผม เมื่อวานเล่นไปได้ประมาณครึ่งวันครับ แล้วก็นั่งรอไอ้ช่วงเย็นกะว่ารอให้นกคึก พอถึงเวลาประมาณบ่าย 3กว่าฝนตก เลยไม่ได้เล่นครับ อดไปโอ้สรุปแล้วได้เล่นครึ่งวันครับเมื่อวานนี้แล้วก็เมื่อวานนี่ ตบพลาดไป2ครั้งไม่ได้ตบพลาดประมาณว่าไม่ได้ตบพลาดนะครับผมนกเนี่ยติดแล้วแต่เหมือน มันตกใจครับยกปีกขึ้นแล้วมันก็ดันขันฟาดแล้วก็หลุดออกไปทั้ง2ตัวเลยหลังจากที่ไปดูคลิปวิเคราะห์มานะครับผมทั้ง2ตัว แล้วก็ ไอ้เจ้าตัวหมายที่ตบพลาด ไม่รู้วันนี้อ่ะตามมาแก้มือนะครับ จะได้
นอนไม่หลับไงครับนอนไม่หลับไง
จะรู้ทันหรือเปล่าถ้าวันนี้ไม่ได้ตัวหรือไม่เข้าแสดงว่ากลายเป็นนกรู้นก ไม่ได้กินแน่นอนครับผม แล้วก็จะมีตัวคูอ่าง อีก1ตัว ของดีบริเวณนี้หลักๆดูมีอยู่2ตัวนะครับ อยู่ใกล้กันเลย2ตัวเนี้ย ไล่คูนกตัวอื่น เต็มไปหมดครับ วันนี้มาเช้าๆครับ เดี๋ยวมาลองดูว่าจะได้ตัวหรือเปล่า แต่ถ้า ไม่ได้ตัวนี้ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่ามันเป็นนกตัวหมาย แล้วก็นกป่าสูงเนี่ยกินยาก แทบทุกตัวครับผม เพราะว่ามีคนมาต่อเยอะด้วย แล้วก็นกบางตัว สู้อยู่บนภูเขาครับบนภูเขาสูงไม่ยอมลงมา ก็ได้ตัวยากนิดนึงเป็นเรื่องปกติครับผม เพราะว่าเวลาต่อนี่ก็คือ ฟังแล้วอยากได้ตัวไหนไปต่อตัวนั้นครับ ไม่มีโอกาสที่ว่านกตัวอื่น จะเข้ามาสู้แทนนะครับไม่มีนะครับคือไปบริเวณไหนคือมีตัวเดียวโดดๆแน่นอนบริเวณนั้นอ่ะคือ ต้องการตัวไหนต่อตัวนั้นเลยครับไม่มีแบบลูกมั่วมาเข้ามาครับ
จะเข้าไม่เข้าก็ขึ้นอยู่
นั่นแหละครับ
วาสนา
ได้ไม่ได้เข้าไม่เข้าก็ขึ้นอยู่กับวาสนาด้วยครับผม เสียดายครับเมื่อวานเดี๋ยววันนี้แก้มือช่วง เช้าๆครับมีเวลาครึ่งวันเดี๋ยวต้องกลับแล้วครับวันนี้ ถ้าช่วงเช้าไม่ได้ตัวก็คือช่วงสายนี่อาจจะไม่ได้แล้วครับเพราะว่า
ก็สรุปไงครับก็สรุปไงถ้าไม่ได้ตัวทริปนี้แห้ว
เกือบจะครับ เกือบจะ ถือว่าไม่มีดวงแล้วกัน แห้วแบบไม่มีดวงเพราะว่าตบแล้วพลาดไป เดี๋ยวยังไงมาร่วมลุ้นด้วยกันเช้านี้ครับผม
โอ้
เดี๋ยวมาดูการเข้าพเนียดของไอ้เมืองกาญครับผม เข้าง่ายมากครับแป๊บเดียว
นกฝึกครับ นี่ครับ
คนอื่นฝึกแบบไหนไม่รู้ครับผม แต่ผมเนี่ยอย่างนี้แหละครับ เห็นจับอย่างเงี้ยเข้าไปขันแล้วครับ
นี่ครับ ฝึกนกใหม่
นี่ครับผมวิธีฝึกนกเข้าพเนียดใหม่ครับ
ปล่อยดิ
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวต่อใหม่เดี๋ยวทำต่อใหม่ ง่ายเลยครับผม
เป็นไงครับ อันนี้ไอ้กรณีถ้าไล่เข้าพเนียดแล้วคนไล่นี่หมดความอดทนนะครับ ให้ใช้วิธีนี้ แต่อย่าใช้บ่อยนะครับ นู่นนะครับเอาจะสองใส่ต้นนู้นครับ น่าจะเห็นนกแล้วครับกำลังดึงนกเร่งสปีดแล้ว ส่วนนี้ ให้เมืองการครับ แล้วก็ ด้านนี้เป็นใน แวมไพร์ นู่นครับ เจ้าก้าว ส่วนเจ้าฮัทนี่นั่งตั้งกล้องอยู่ทางด้านนี้ครับ นี่ครับเจ้าเช้าครับ นกยังไม่ลงมาจากเขานะครับนู้น แต่ไอตัวเสียง คูอ่างเนี่ย ตัวคูอ่างตัวไม้เนี่ยขันบนเขาให้ได้ยินแล้วครับ นี่ครับเช้าเช้า นก ขันสายๆครับ นกแถวบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งครับยังเช้าอยู่ ไอตัวเสียงเล็ก โต้กับเจ้าสองอยู่ในพุ่มครับบินขึ้นบินลงล่อไปล่อมาอยู่ แต่มีหน่วยก่อกวนครับ นกประหลอดบินเข้าบินออกเยอะมากครับโอ้โหต้องมานั่งลุ้นอย่าให้พะเนียดลั่นต่อหน้ามันก็พอไม่งั้นอ่ะกลายเป็นนกรู้อีกรอบแน่นอนครับผม อยู่ใกล้ๆเลยครับ โอ้ยหน่วยก่อกวนเยอะจริงๆครับต้นนี้ แล้วก็ นี่ครับ ไอ้แวมไพร์ครับผม มีนกไอ้เจ้า คูอ่างปวนเปี้ยนปวนเปี้ยงเสียงอยู่ด้านในโตอยู่ด้านในพุ่มครับ เสียงโตอยู่ เสียงคูใส่กันอยู่ครับ แต่ยังมองไม่เห็นตัวครับพุ่มหนา เดี๋ยวมารอลุ้นครับจะได้ตัวหรือเปล่า ไอ้เจ้าตัวไหมลงไปกินดินครับแล้วบินออกไปกลับเข้ามาในพุ่มแล้วครับ เนี่ย ก็อยู่ปลายทางนี้ครับ กลับมาโตเจ้าสองแล้ว แล้วก็ ตัวหมายอีกตัวเข้าไอ้เจ้าแวมไพร์อยู่ครับกำลังอยู่ใต้พะเนียด โตกับไอ้แวมไพร์อยู่ โตได้สักพักแล้วครับ ส่วนเจ้าก้าว นู่นครับ มีนกป่า บินเข้าไปอยู่ ตอนนี้นกโตกันอยู่3ที่ครับผม ตัวหมาย1ตัวครับกวางแล้วก็ตัวหมายตัว ไอ้จอมเรียกครู อยู่นี่ครับผม เดี๋ยวลุ้นกันครับจะมีแต้มหรือเปล่า
แล้วเขาก็ตีไข่แตกนะครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ
นี่ นึกว่าจะแห้วครับ
มันไม่แห้วไปตลอดหรอก
เมื่อวานยังส่งเสียงกันอยู่เลยครับว่า ต้องมีกฎครับ จะไม่ได้อาบน้ำครับเมื่อวานต้องมีกฎ
เมื่อวานฝนตกครับมันไม่ถูกกติกาครับมันหมดเวลาเร็วเกินไป
<laughs> เดี๋ยวทริปหน้าครับมีใหม่แน่นอนตั้งกติกาเป็นชัวร์ๆครับผม
นี่ครับแต้มที่89ของเจ้าสองครับโอ้ดิ้นจนขนหางคนนี่หลุดหมดแล้วนี่ครับ อันนี้เป็นหมายตัวเสียงเรียกจอมเรียกครูนะครับ เรียกครู จัดเลยละเรียกแบบทีบอยเลยแหละ แล้วก็มีเรียกคำครูคำมีหนุนครู แล้วก็ดูอีกต่างหากครับผมนกหมายบริเวณนี้ เด็ดๆ2ตัวครับเจ้าครูอ่างกับไอ้เจ้าเสียงเล็กตัวนี้ครับ นู่นครับ เจ้าฮัทเก็บนกลงแล้วครับ9 โมงกว่าแล้วเดี๋ยวต้องไปกินข้าวครับ แล้วก็นี่ครับ ไอ้แวมไพร์ไอ้ตัวคูอ่างเนี่ยอยู่ในพุ่มไม้นะครับ เนี่ยคูใส่กันอยู่ครับแต่ไม่โดดสักที นะ คูใส่เรียกใส่กัน แม่ เหนียวจริงๆ เดี๋ยว นี่ครับตัวคูอ่างนะครับ ที่ผมมาตามครั้งที่แล้ว สู้กับประมาณครึ่งชั่วโมงครับผมเดี๋ยวมาถามความรู้สึกเจ้าฮาร์ดครับผมเป็นไงบ้างครับ ตัวนี้ครับ ตัวหมายคูอ่างที่นี่มาตามครั้งที่แล้วเป็นไง
ตอนแรกนะครับ บอกได้เลยว่า อาจารย์ดำบอกว่าเหนียว แต่ผมบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวต้องลอง พอมาเจอ เล่นตั้งแต่ไม้แรกน่าจะ6 โมงกว่าๆนะครับ ไม้แรกมาลงนี่เลยนะครับ ยันตอนนี้จะ10 โมง
<laughs>
ปล่อยทิ้งเลยครับ นกจนแบบ คือสู้มาจนแบบ รอเรารอแบบตามลูกตื้อครับ ลูกตื้อที่แบบบางทีมันดุดุมันจะขึ้นมาครับ มันขึ้นมาปุ๊บแล้วมันก็คูคูมันก็กระโดดกลับกิ่งเดิม คูคูกระโดดกลับที่เดิมบอกโอ้โห
นี่แหละ
ตาย
วะ
นี่ครับผมบอกเลยว่าเหนียวสุดๆไงครับ
ดา นี่แหละครับ ที่ผมมาครั้งที่แล้วเนี่ย มันก็ได้ลุ้นอย่างนี้แหละครับ ถ้าใครไป
เข้ามาทีแรกนะโอ้โห
กินง่ายแล้ว
คู เข้ามาเฮ้ยไม่น่ารอดว่ะสภาพอย่างนี้ ที่ไหนได้มาแล้ว
มาแบบ
สักพักครับมีอย่างนี้ด้วยออกกำลังกายด้วยครับโอ้ใส่ปีกด้วย ยกปีกใส่แดดด้วยโอ
โอ้โหโคตร้ชิลเลยอ่ะ
ชิวชิวครับชิว แต่ต้องมาแก้ครับต้องมาแก้ เพราะตัวนี้มี นานๆครับมีเรียกคำครูคำแล้วก็มีเรียกคำแล้วก็ครูอ่างคำ
นี่ นั่นแหละครับ
ครับแล้วแต่ว่าคาลมเนี่ย บางมากๆคาลมเอาง่ายคือตัดคาลมออกเลยครับตัวนี้ไม่น่ามีคารมเพราะว่ามันบางมากครับ
แต่ได้เสียงได้คู่อ่างมาติดมาครับ
ครับเสียงครูอ่างแล้วก็มีเรียกคำครูคำแล้วก็อย่างที่บอกครับแต่นกตัวนี้มันตอนนี้นะครับ ที่ผมมองนะ สู้ยังไม่สุดครับสู้ยังไม่สุด ครับผม สู้ยังไม่สุดคืออยากฟังเสียงว่ามัน มีอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าเดี๋ยวรอติดตามทางช่องผมนะครับ มีแน่นอนมัน
ถ้าใครไปดูในช่องของเจ้าฮาร์ดแล้วเห็นคลิปยาวแค่ 10-20 นาทีเนี่ยอันนั้นไม่ใช่นะครับไม่ใช่นะครับ
ตัด
อันนั้นตัดนะครับ
คือจริงๆบางทีถ้าลงยาวไปจริงอ่ะบางทีคือกลัวคนดูครับจะลงทำไมเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆคลิปนี้ผมบอกเลยว่า น่าจะมีเกินครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวให้ดูแบบ คือจริงๆเล่นกันยาวมากครับแต่น่าจะคิดว่าน่าจะตัดประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือ40 นาทีพอตอนที่นกเข้าร่วมเลยครับ ไม่ได้แบบตอนโยนนะครับตัดช็อตเป็นนกเข้าร่วมเลยครับ
ช็อตมันๆเลยครับผม
มันๆเลยนะครับเดี๋ยวรอไปติดตามดูว่าเหนียวจริงหรือเปล่าผมบอกว่า สุดบอกเลยสุด
แต่เสียงดี
นี่แหละครับ นกป่าที่ผมมาต่ออาจารย์ดำคือเป็นดินแดนนกต่อนกคารมจริง แต่ที่สำคัญโคตรเหนียว <laughs> บอกเลยครับ
ใครเห็นว่าผมต่อได้แต้มได้แต้มเนี่ยอย่าคิดว่ากินง่ายอย่าคิดว่าจะมาต่อนะครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่นะครับ
คือหวังอย่างเดียวครับไม้แรกครับถ้าไม้แรกไม่ได้แต้มอ่ะวันนั้นโอกาสแห้วอ่ะ 80% ครับ
ใช่ ถ้าช่วงเช้า6 โมงยัน9 โมงเวลานี้ถ้าไม่ได้เนี่ยโอกาสแห้วสูงครับ
สูงครับสูงตอนนี้วันนี้เอาง่ายนะครับวันนี้ครึ่งวันเนี่ย ผมคิดว่าวันนี้ผมไม่ได้แล้ว แต่ผมได้มาเมื่อวานครับเมื่อวานตามตัวหมายตัวนั้นก็
อย่างดีครับอย่างดีครับ
เมื่อวานตัวนั้น ตามถ้าผมจำไม่ผิด รอบที่5ครับเพิ่งจะไปติดเพราะรอบ3รอบ4เอ้ยรอบ2 1 1 2 3เนี่ย นกเข้ามาสู้จริงครับแต่อยู่ยอดครับไม่ลง รอบที่4อ่ะลงมาหลังพะเนียดและเริ่มลงมาใกล้แล้ว พอรอบที่5ปุ๊บเหมือนกันครับแต่รอบที่6ผมเปลี่ยนตัว เอาพะเนียดใหม่ไปแล้วก็พะเนียดที่ผมทำเพิ่งเสร็จนะครับใหม่ไปแล้วก็เอาเจ้าแวมไพร์ไปเปลี่ยนต้นครับ ไม่ถึง10 นาทีครับ จบตัวนั้น
เดี๋ยว รอบหน้า รับรองครับมาแน่นอนครับบริเวณนี้ <laughs> นี่ครับ
แต่ก็เจอเหยี่ยวใหญ่1ตัวล่อนข้างบน1ตัวนะครับแล้วก็มีเหยี่ยวเล็ก
ใช่
มีกาด้วยครับอุปสรรคก็มีครับอุปสรรค
แล้วมีรถไถครับมีรถมอเตอร์ไซค์กำลังทำ มันน่าจะเป็นมันครับทำอยู่ด้านนู้นครับมีเสียงรบกวนอยู่ เดี๋ยวไว้เช้าๆรอบหน้ามาตามแน่นอนครับผม
มาตามตัวนี้แน่นอนตัวนี้นะครับ
แน่นอนครับ
ต้องเอาให้ได้ครับตัวนี้ต้องมาตามคอยดูว่าจะตามกี่รอบครับถึงจะโอกาสที่แบบ เฉียดมากครับ
กี่รอบไม่รู้ครับแต่ต้องเอาให้ได้ครับติดตามกันครับผม
ต้องมาตามครับผมต้องติดตามครับต้องติดตามครับ
มาไม้ใหม่ครับนี่ครับเจ้าสองใส่ตรงนี้นะครับ มีนกป่าตัวหมายจากครั้งที่แล้ว ที่มาจอดครั้งที่แล้วแล้วเขาตามมาคูอยู่ บนยอดไม้ครับ นี่ครับกำลังโตกว่าเจ้าสองอยู่ ซึ่งครั้งที่แล้วที่เจ้าฮาร์ดใส่ป่าทางด้านนู้นครับแล้วยังไม่ได้ตัวไป ขู่สู้แล้วระแวงพะเนียดครับ เจ้าฮาร์ดเอาเจ้าแวมไพร์ใส่ทางด้านนู้นครับนี่ครับ ตั้งกล้องนี้ ส่วนเจ้าก้าวเอาไว้ทางด้านนู้นครับ ซึ่งทางด้านนั้นมีหลิวเฟืองอยู่เสียงเล็กอยู่ มีคารมด้วยตอนนั้นที่ผมมา แล้วไม่ได้ตัวนะครับนี่ครับ ป่ายางครับ ป่ายางรอบๆครับผม ป่ายาง ไร่ใหญ่มากครับโอ้โห ไร่ใหญ่ๆครับ เดี๋ยวมาลุ้นครับเจ้าสอง จะเก็บตัวหมายตัวนี้ได้หรือเปล่าโต้กันอยู่ครับ คูใส่กันอยู่ เอาเรื่องครับเอาเรื่อง ลมพัด ลมพัดพเนียดร่วงครับนู่นครับ นู่นครับ พเนียดร่วงลงมาจากกิ่งไม้ครับ โอ้ย ต้นยางใส่ยากครับกิ่งไม้ เสียงหล่นดังตุ๊บเลยครับไปดูโห นู่นครับ พเนียดร่วง กิ่งไม้ป่ายางอะ กิ่งเล็กนะครับ กิ่งเล็กแล้วมันชี้ครับผมชี้ขึ้นชี้ขึ้น ใส่ลำบาก พอใส่ กิ่งเล็กมีลมครับ มีลมแล้วมันรูด ไม้เท้าร่วงได้ซึ่งครั้งที่แล้วผมใส่ด้านนู้นอะ รูดไม้เท้าร่วง แล้วไปพาดกับกิ่งอื่นครับสองครั้งเลย เนี่ย มีลมครับ หากิ่งยากครับเจ้าฮาร์ดมองหากิ่งใส่แล้ว กิ่งใส่ลำบากมากต้นยางเนี่ย พอใส่กิ่งเล็กแล้วก็ มีลมนิดหน่อยก็ลูดลงลูดลงครับ ลำบากครับ เดินหาแล้วครับ ใส่อีกรอบครับ ไอ้เจ้าก้าวครับผมพเนียดหล่นไปเมื่อกี้เอาขึ้นไปใส่ไม้ขันแล้วครับนึกว่าจะไม่ขัน
ครั้งแรกครับที่ร่วง
เสียงดังตุ๊บ
นักรบย่อมมีประสบการณ์
เสียงหล่นดังตุ๊บ ยังดีว่าขันครับแหม นกป่าคอยสองอยู่ครับอยู่ใกล้ๆแต่มองหาตัวไม่เจอ ไม่รู้เกาะอยู่ตรงไหนครับอยู่ใกล้ๆนั่นแหละ โต้อยู่นานพักใหญ่แล้วครับ แหมมองเท่าไหร่ก็ไม่เจอตัวกิ่งไม้หนาครับ ไม้นี้กินแห้วครับผม นะครับไอ้สองเรียกไม่หยุดไม่เสาเลย แต่ไม่เข้าครับผม บินออก ตอนเอาไอ้สองขึ้นใส่นะครับขึ้นใส่แป๊บเดียว ไอ้ตัวหมายตัวเนี้ย บินมาเลยครับบินมาเกาะอยู่ต้นข้างๆนี่แหละ โต้กันอยู่ตั้งนานแต่ไม่ยอมเข้าใกล้พเนียดครับอยู่ต้นข้างๆนั่นแหละเสียงโต้กันอยู่พักใหญ่ๆเลยนานมากครับครึ่งชั่วโมง แล้วก็บินมาอยู่แถวนี้ครับ เนี่ย โต้ไอ้สองอยู่แถวเนี้ยไอ้สอง ดึงไม่หยุดเลยแล้วก็จะมีตัวนึงครับตัวคารม เนี่ยอยู่ด้านนั้นครับก็ไม่เข้าเหมือนกัน สองตัวเนี้ยเป็นตัวที่เข้าไอ้เจ้าก้าว เมื่อรอบที่แล้วครับที่อยู่ในป่ายางทางด้านโน้นครับ แต่ไม่ได้ตัวไประแวงวันนี้มา ก็เลยมาใส่อีกรอบหนึ่งดูครับ แม่ แต่มีนกขันอยู่กระจายไปทั่วนะครับนู่นครับ เสียงลอยไกลๆอยู่ทั่วอยู่แต่ตอนนี้มันเที่ยงแล้วครับ นกเลยเริ่มเงียบ เช้าๆน่าจะมีนกป่าเยอะครับนกบริเวณนี้ ป่ายางโคตรใหญ่เลยครับ โคตรกว้างโคตรใหญ่เลย ใหญ่มากครับนู้น ยาวไปยันลึกเลยครับ นกสองตัวนี้น่าจะเป็นนกโลครับ ดูมันกินยากผิดปกติเลย โอ้โหไอ้สองทั้งคูทั้งเรียกใส่ เป็นชั่วโมง มันก็ไม่ยอมเข้าใกล้พะเนียดครับโอ้นกไหม สุดๆจริงๆนี่ขนาดบอกว่าเจ้าของ คนตัดกรีดยางนะครับบอกว่าไม่มีใครมาเล่นนกบริเวณนี้ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าใช่ครับนกมันรู้เกินไปฉลาดมากครับ เก็บลงแล้วครับนั่นครับเจ้าอาร์ต เก็บลงไปแล้วครับ เดี๋ยวเตรียมตัวกลับครับผม ครับผมแล้วก็วันที่สอง ต่อได้ครึ่งวันครับผมต้องกลับแล้ว สรุป2 วัน 1 คืนอาทิตย์นี้ครับเจ้าฮาร์ด1แต้มเมื่อวาน แล้วก็ เมื่อวานนี้ผมตบพลาดไป 2-3 ไม้แล้วก็วันนี้ได้มานี่ครับ1แต้มนะครับของวันนี้ ส่วนวันนี้เจ้าฮาร์ดแห้วไปครับผมครึ่งวัน
สกอร์ครับสกอร์ 1-1ครับทริปนี้
ทริปนี้ยัง
ยังไม่ได้แห้วเหมือนทริปที่แล้วครับผม
ไม่ได้แห้วครับเสมอกันอยู่ครับผม นี่ครับถามความรู้สึกครับนกตัวหมายป่ายางนี่มาครั้งที่2แล้วครับเป็นไงครับ
ครั้งแรกนะครับผมบอกเลยทริปที่แล้วนะครับ ที่คิดว่าจะแห้วนะครับ พอถามเจ้าของสวน ไม่มีใครมาต่อ
นี
วัน่นั้นคิดได้เลยว่า คนใดคนหนึ่งต้องได้แน่นอนไม่แห้วแน่นอนครับผม
<laughs> ดูเหมือนจะง่ายครับวันนั้นครับโอ้ย
เข้ามาสู้ไอ้ก้าวเป็นชั่วโมง
วันนี้เอาไอ้สองขึ้นใส่แป๊บเดียวครับ ใส่แป๊บเดียว
เลย
บินเข้าใส่เลย โอ้สรุปแล้วโต้กันเป็นชั่วโมงครับแต่มันก็ไม่เข้าใกล้พะเนียดเลยอยู่ต้นข้างๆนะครับ โอ้มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครมาต่อแล้วแบบเนี้ย
ต้องสังเกตเจ้าของสวนพูดครับ ไม่เคยเห็นใครมาต่อเลยสงสัยน่าจะอยู่ในสวนครับแต่เขาต่อบริเวณรอบนอก
ใช่ใช่ใช่เพราะว่า สองตัวแล้วมีตัวคารมด้วยแล้วมีตัวหมายที่มันดูๆนะครับบินมาครั้งที่แล้วอย่างนี้เลย สรุปแล้วสองตัวนี้พอกันเลยไม่
มาสู้นะครับไม่ใช่ว่าไม่สู้นะสู้ครับแต่ห่าง3 ต้นนะครับ กลัวรัศมีอะไรไม่รู้
โอ้โตไม่หยุด โตไม่หยุดนะครับแต่ไม่เข้าใกล้พะเนียดโอ้ยตายตายดูเหมือนจะง่ายกินง่ายครับผมนู่นครับนกต่อไอ้สองครับผมให้กินดิน แล้วก็นี่ครับไอ้เมืองการครับผมเอามาฝึก เดี๋ยวมาดูเฉลยเจ้าฮาร์ดครับผม ตัวนี้เป็นตัวหมายของเจ้าฮาร์ดครับนี่ครับ ตามมา 4-5 รอบครับผม มากี่ครั้งกี่ครั้งก็พวกผมก็ต้องมาตามตัวนี้ครับ <laughs> ขาลมถือว่าจัดจ้านมากครับผมมาครั้งแรกที่โอ้โหออกคารมโคตรจัดเลยนกตัวนี้ สุดๆครับครั้งแรกที่เจอ
ไม่กล้ากลับบ้านเลยครับวันนั้นอยากได้ตัวนี้จัด
ยอมรับครับโอ้โหเปิดคารมสุดๆครับครั้งแรกที่เจอ ไม่ ถือว่าคุ้มครับได้ตัวหมายไป
แต่ใครเคยเจอไหมครับผมถามหน่อยอาจารย์ใครเคยเจอไหม มารอบแรกอ่ะคารมนี้จัดมากเลยพอมารอบสอง
เริ่ม
คารมลดน้อยลงรอบสามลดน้อยลง
<laughs> ลด
เหมือนลดน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆครับแต่ครั้งแรกนี่ครับแบบโอ้โหแต่ตัวเดียวกันครับ
ตัวเดียวกันเสียง
ตัวเดียวกันที่เดียวกันดุอยู่ต้นเดียวเลยครับ มีใครเคยเจอเหมือนผมไหม
เสียงนี่ใช่ถูกตัวแน่นอนครับ
สุดตัวแน่นอนครับ
ถูกตัวแน่นอนครับผม
แล้วดูสร้อยคอก็รู้เลยว่านกตัวนี้คารมจัดแน่ครับ
แล้วเวลาที่เอาไปใส่ต้นที่เขาอยู่บริเวณนั้นครับบินเขาได้ยินเสียงนี่รีบบินเข้าใส่ทุกครั้งครับ ดุทุกครั้งแต่อย่างว่าแหละพอใส่แล้วกิ่งมันเยอะครับนกป่ามีกิ่งกระโดดเยอะ แต่รอบที่ผ่านมานี่โดนไฟบังคับครับมันไปไหนไม่รอดไม่มีกิ่งมันกระโดด โอ้นี่ครับ เจ้ากาวกับเจ้าแวมไพร์ครับเอาให้กินดินครับผม
สวนยางครับน่าจะประมาณ1,000 ไร่ครับกับพี่ดำกำลังตอนนี้ทำโฉนดแบ่งครึ่งกันอยู่ครับ
โคตรกว้างครับผม มองนี่โอ้โห สุดยอดป่ายางป่านี้ครับนี่ครับโคตรใหญ่เลย
เปิดรับสมัครเด็กกรีดยางด้วยครับ
ไม่รู้ว่าเจ้าของคนเดียวกันหรือเปล่านะครับป่านี้กับป่าทางเข้ามาเนี่ย เพราะมีบ้านคนกรีดยางน่ะอยู่หลายหลังเลยแต่บริเวณนี้ไม่มีผมว่าเจ้าของนี่น่าจะเป็นแบบเจ้าของคนเดียวกันโคตรใหญ่เลย
นู่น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 ครับมองเห็นไหมครับนู่นนู่นนู่นทางนู่นครับนู่นก็เป็นยางลูกหูลูกตาเลยครับเนี่ย
นู่นครับ ป่ายางป่าเหมือนกันครับนู่นเป็นกิโลครับทางนู้นทางออกทางนู้นเหมือนกัน นี่ครับ โอ้นู่นสุดโอ้ยนู่นก็เกินกิโลครับด้านนู้น
มองไม่ทะลุอะครับ
นู่นด้านนู้นก็โคตรไกลครับนู่นไปทางหลังนี่ครับโอ้ป่ายาง
เฮ้ยตรง นั้นที่โล่งๆเลยไปอีกน่าจะเป็นดงยางนะ
แต่มอง
มองเป็นช่องๆอะ
เนี่ยมีช่องอยู่ครับดงใหญ่มากครับแต่ตอนเช้าๆนี้น่าจะมี
วันนี้เรามาจุดนี้ก็เห็นหลายตัวนะ เพราะรอบนั้นมาได้ยิน2ตัวเลยตอนนี้1 2น่าจะ 4-5 ตัว
แต่ได้ยินเสียงเยอะครับนกป่าเสียงเยอะ ใช่ ได้ยินเสียงนกเยอะแต่ถ้าเช้าๆนี่น่าจะมีเยอะกว่านี้ครับผม
เช้าๆน่าจะได้แต้มครับเพราะเจ้าของสวนบอกไม่มีใครมาต่อ
น่าจะ
โอ้
เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับผมทริปต่อป่าภูเขาสูง ผมกับเจ้าฮัท มาอีกแน่นอนครับผม ยังไงทริปนี้ EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ